สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ แนนจะพาไปตะลุยกินอาหารรัสเซีย อยากรู้ป่าวว่าหน้าตาเป็นไงแนนก็อยากรู้แล้วค่ะ
อร่อยมาก ว้าว
<laughs> แล้วทริปนี้อากาศลบ ยี่สิบ องศาเป็นต้นไปแกบางวันคือลบเยอะกว่านี้อีก
ใบเกาซุป ใบคานซุป
ใบกาซุปอ๋อใบฮานซุปเฮ้ยคิดแล้วก็เหนื่อยไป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 ดูกันค่ะ มื้อแรก
คุณพูดมองมาเลย
ของการอยู่รัสเซีย
นะ
สลัด
นะสลัดผัก อุ๊ย
โอ้ยขอโทษค่ะ
กินไป
เป็นไงบ้างพี่เอิร์ก
อร่อยมาก ว้าว
<laughs>
ไม่เคยกินมาก่อนนะครับ
คือมันเป็นสลัดที่ต้องกินกับปาท่องโก๋แล้วก็นม แล้วก็มีน้ำตาล
โรยสลัด
กินยังไงนะ
แบบงง
น้ำตาลคำสลัดคำพี่
จริงปะ
จริง เขาบอกเมื่อกี้
เขาบอก
น้ำตาลคำสลัดคำ นี่นมหรือไม่หรือน้ำสลัด
เขาบอกว่า first นะอย่าเพิ่งเอ้ยบอก
นมเหรอ
first เลยก็คือเนี่ย
อันนี้น้ำสลัดมากกว่า
นมสด
นมสด
นมข้นนมข้น
first เลยก่อนช้อนที่จะเข้าปากอ่ะตักน้ำตาลแล้วก็ลง
โอเค เหรอ first
เออ
โอเค เรามาลองชิมดิ
เห็นไหมเนี่ยว่าน้ำตาลมันไม่เปิดอะไรเลย
โอเค โอเค first first
อ้าวนี่ของใครอ่ะอ๋อของเขา
ยิ้ม ยิ้มกินเข้าไป
คือคือนมมันช่วยทำให้ทุกอย่างอร่อยอ่ะ แต่คือแป้งมันแบบ มันทอดมานานแล้วอ่ะเอามาชิม สลัดกันค่ะ อ่ะไม่แย่นี่อ่ะทุกคนทำหน้าตาเหมือนแย่
ไม่ไม่ชอบกินผักเฉยๆแต่พี่ว่าไม่กินผักเลย
อ๋อ ไม่ คืออะไรนะพี่เอิร์ก
ซุปคนละถ้วยระวังร้อนนะ
คนละถ้วย มันคือซุป
มันคือซุปซุปพริก
ก่อน ชิมก่อนนะ
มันคือซุปพริกเนี่ย ดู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 
ต้มยำป่ะ
นี่คือพริก ต้มยำพริก
ชิมหน่อย อีสอีสมาเลยอ้วยฮ่าฮ่า
ก็โอเคนะ เหมือนเครื่องไม่ครบ
ก็ไม่เป็นไร เหมือนแบบ มันถ้ามีไก่จะเป็นซุปไก่ แต่อันนี้ก็เป็น
ซุปพริก <laughs>
เผ็ดไหม เออ
นี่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 ไก่ไก่
ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด ลองชิมไหม ลองชิมก่อนพี่อาจจะชอบ
แต่มีของพี่
ไม่มันอะไรขนาดนั้น ระวังนะพี่ลอง
ก็อร่อยนะ คือคือพอมันเป็นซุปจืดหนูเลยรู้สึกว่ามันอร่อยอ่ะ
อืม ใส่อะไรมามั้ง
มีพริกหยวกมะเขือเทศมันปะหอมใหญ่ก็เลยหวาน
ก็ซุปไก่บ้านเรา
ก็คือเอางี้นะแบบถ้าเกิดใส่มักกะโรนีอันเล็กๆอ่ะ คือเหมือนของเด็กกินอ่ะ นึกภาพตาม
นี่แหละ main course จบแล้ว
เมเมนหลักเหรอ
main หลัก
เมนหลักคือซุป
งำ
เอ้ยอร่อยนะ ไก่สองชิ้น ไก่สองชิ้น ชิมข้าว อ๋อมันเปรี้ยวเพราะมันเป็น
อ่ะเปรี้ยวหวานเลย
มันเป็นแตงกวาดอง
แตงกวาดอง
เปรี้ยวหวานครบคำ
เปรี้ยวหวานไหม
ผัดเปรี้ยวหวาน
แต่ไก่แห้งมาก
อ๋อขอเมาเรื่องข้าวเขาก่อน ข้าวเขาเป็นข้าวแบบเหมือนญี่ปุ่นเนาะข้าวเกาหลีข้าวญี่ปุ่นข้าวเม็ดอ้วนๆอ่ะ
ใช่เห็นไหมบอกแล้ว
ข้าวอ้วนอืม
แต่ว่ามันมีความแบบ
ใช่ใช่
แบบ แฉะมันๆ แต่หวานเจี๊ยบเลยนะ
หวานด้วยข้าวหรือหวานด้วยอะไร
กับหวาน
อ๋อ
ฉันซื้ออะไรอะ
นี่เรามาแวะซูเปอร์มาร์เก็ตอีกแล้วนะคะ
มะยมเหรอ
ก็จะมาซื้อของในการ
อ่ะ
eat eat วันนี้ มาเป็นจานใหญ่เลย ลองไหม
ลอง
มอมาอุ้ยไฮตีเหลาเนี่ยไฮตีเหลา
แต่เป็นเนื้อไหมเหรอ
ไฮตีเหลา ขนมที่นี่ดูน่ากินมากเลยอ่ะแบบแครกเกอร์ของเขาค่อนข้างที่จะเยอะมากเลยนะคะทุกคน แบรนด์อุ้ยเหมือนโอริโอแต่ไม่ใช่โอริโอแต่เป็น ฟอร์ซิเซอะไรสักอย่าง
ฟอสไซด์ปะ
ขอฝากรถด้วยนะแต่ว่าเรียนจ่าย
มาเลย
แอบไปอุ้ยเต็มแล้วเต็มแล้วเราเต็มแล้ว
เมื่อวานกูถือช็อกโกแลต อันนี้ก็เหมือนโอริโอแต่เป็น
ต้นดี
ตนดี
ทนดี
ต้นดิ นี่ เขาก็มีแบบเป็นอัดแท่งเหมือนกันนะปลาหมึก
เฮ้ย หมู
ปลาหมึกมึงเห็นหางมันนี่
อ่ะเหรอ เออ
เฮ้ยปลา
ก็เนื้อปลาหมึก เออปลาตัวเล็กเอาไหม ลองไป
มันเฮ้ยนี้ดูน่ากินอ่ะเป็นแซลมอนแบบ แครกเกอร์รสแซลมอนเฮ้ยมีชิงเต่าด้วยอ่ะ
เออมีจริงต่อ
จะบอกว่าเบียร์ฮาร์บินอร่อยมาก
อ่ะลอง
คือประเด็นนะ มีแต่ภาษารัสเซีย
อืม
เอายังไงเอ่ย
เราอยู่ไหนคะ รัสเซีย
เราเราเลือกจากอะไรวะ สีหน้าตาสีขวดอะไรเงี้ย
เหมือนกันหมดเนี่ย
อืม คือเหล้าที่นี่เยอะมากวอดก้า
โอ้เยอะมาก
ไปเลย แล้วก็ นี่อีก
บินค่ะ
นี่อีก โอ้โหเยอะมากแล้วดูทางนู้นคือ
หารกันหารกัน
ไวน์ ทางนี้คือเบียร์
ห้าสิบบาท
เยอะมาก เยอะมากแม่แล้วขวดคือ ขวดขนาด สองลิตรปะ ขวดใหญ่มาก อันนี้คือสวรรค์นะคะ <laughs> คือคาเวียร์กับ
คาเวียร์กับแซลมอนรวมกัน
อ๋อนี่ไง
น้ำดื่มที่นี่เท่มาก สติกเกอร์อยู่ตรงนี้ใช่ปะแต่ลายอ่ะ อยู่ข้างในแล้วเป็นแต่ละลายไม่เหมือนกันเว้ย เนี่ย ดูดิ เป็นลายแบบของไบคานอ่ะ เฮ้ยถือว่าเจ๋งนะ เป็นแบบเขาเรียกอะไรของที่ระลึกได้อะไรได้อะไรเงี้ย ไอติม เหมือนแหนม เหมือนหมูยอ เหมือนอะไรเงี้ย มันแหนมเหมือนหมูยอ ชิม อืม เว้ย
อร่อยไหม
อร่อย ที่ฝั่ง <laughs> เป็นดูโอ ปกติอะเนื้อตรงเนี้ยของบ้านเรามันจะสีส้มๆอะไอ้ครีมครีมอะ
อ่ะ วันลา
ของเขาสีขาวแหละ แต่อร่อย ฝั่งนี้อร่อยกว่า ฝั่งนี้ ฝั่งนี้แอบเหม็นหืนหน่อยๆอันนี้ถือว่าผ่าน
อ่ะดูยี่ห้อดูยี่ห้อ ดูถุงดูยี่ห้อ โอเค
เผื่อใครมามากินนี้อร่อยมากเย็นนี้นะคะ เป็นโดนัทกับไอซิ่ง
ฟังนะกลิ่นเหมือนปาท่องโก๋เมื่อเช้าแต่เปลี่ยนรูปแบบเป็นวงกลม
เหมือนไหม
แต่พอมีไอซิ่งแล้วทำให้ทุกอย่างมันดีขึ้นนะ
ว้าว
<laughs>
Amazing มาก
จิ้มกับอันนี้
ไม่น่า
เลิกจิ้มก่อน
จิ้มจริง
จิ้มกับไอซิ่งก่อน เหมือนปะมิสเตอร์โดนัท
อร่อยไหม
ไม่ให้
อันนี้กินยังไง เอาหน้าแบะเข้าไป
อ่ะอันนี้อร่อย
ก็ว่าเหมือนคนชะลอ
อร่อยกว่าตลาดเมื่อเช้าตลาดเมื่อเช้ามันมันแปลกๆ
ๆเขาบอกให้จิ้ม จิ้มเข้าไป
ตวัดอย่างแรงเลยนึกว่าอันเนี้ยเป็นปูอัดแอปเปิ้ล
แล้วมีแค่นี้เลยนะคะ มื้อเย็นอะ
<laughs>
เท่านี้เลย
ไปเราตุนของมา
อุ้ยหรือ
หน้าตาเศร้าจังอะ
อุ้ยตาอร่อยคุณแม่ คุณแม่คะอย่าไปดูถูกน้อง
เหมือนอะไรรู้ปะ
อุ้ยกลิ่นเหมือนอาหารหมามาก
รอยัลคานิน
<laughs> กินอาหารหมา
บาท
กลิ่นเหมือนอาหารหมา
ต้องใส่อะไรไปในเนี้ย
เออเออเออ
อืม
ทำถูกทำถูก
มันหามาเลย
ไม่เราใส่ในสลัดของเราแล้วเกิดจะเป็นไปได้ดี
เฮ้ยมีข้าวด้วย
ไม่ใช่ข้าว เออข้าวอ่ะ สลัดเป็นข้าว ข้าวเหลือจากเมื่อเช้าทำมันเป็นมื้อเย็นได้
อืม อืมอีแนนบอกอร่อย
อันไหนอร่อย
ไม่ได้เลย
มันอาหารเบบูด
อย่างที่สอง
อะไรบอกก่อนบอกก่อน หน้าตามันคือ
เขาเก็บเขาเก็บพริก
มันคือ
เขาแกะพริกเหรอ
มันคือของทอดรสพริก
อ่ะ
อาจจะช่วยทำให้มื้อนี้ของเราอร่อยขึ้นได้
คือ
อุ้ย
ไหนขอดูหน่อย
พูดอีกแล้ว
อะเคยเห็นอะไรอย่างนี้เหรอคะ ขนมคองแคลงขนมคองแคลงสวัสดีจ้ะ
โอเต้
อ่ะกรอบหนึ่ง
รสชาติเป็นไง
ได้ อันนี้ได้ จริงๆ เหมือนจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ดหน้าตาหน้าตาเหมือนเผ็ดมาก
มันหม่าล่านิดๆอ่ะ
แต่แต่กินเข้าไปคือจืด เหมือนมันตัวแรงอะแต่จริงๆแล้วน้องติ๋ง
เผ็ดไม่เอา
และก็กิมจิของเฮามา
สีมันไม่ไม่ได้น่ากินเลยอ่ะ
แต่มันจะทำให้อาหารมื้อนี้ของเราผ่านไปด้วยดีนะเนาะ
อืม อันนี้อร่อย
ถึง เปรี้ยวเค็มจะใจ
อีแนนน่ะมันเป็นคนกินอะไรง่ายอะไรมันก็เลยอร่อย
อืม ใช่อะสิ
ลิ้นจระเข้
อ่ะเปรี้ยวเค็มสะใจจริง
มันกินหมากไฟยังบอกอร่อยอ่ะ
เปรี้ยวเค็มสะใจ <laughs> อ่ะ ใช่ไหมล่ะ <laughs>
แก้วจิอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ
เห็นปะล่ะมันกินอะไรก็อร่อยเออรีบปิดกินรีบกินรีบปิด
ตอนเนี้ยคืออะไรปะเหมือนลวกเส้นเสร็จอ่ะ
อืม
เหมือนลวกเส้นเสร็จปุ๊บ ขึ้นมาเลย
อืม
วิ เป็นแฮมเบอร์
อืม
เป็นไง
อร่อยมาก
จริงปะเนี่ยอร่อยที่สุดเลยไหม
อร่อยไหมพี่อ้อม
กินได้
กินได้เนาะ รอดตายแล้วเนาะมื้อนี้
แต่เราอะ รอ
รอค่ะรอต่อไปมาแล้วนะคะอันนี้คือของแนน
อ่ะกิน
อย่าซุยเยอะ เดี๋ยวมันดูเละ
อาหารแมว
อร่อยดีอืมทุกอย่าง
อ่ะ
เห็นปะล่ะมันไม่เคยกินอะไรไม่อร่อย
ไม่แย่อย่างที่คิดไม่คือหน้าตามันดูแย่มากแต่ของจริงมันเข้าปากแล้วมัน ได้อยู่คือมันเป็นปลาแบบ
แล้วมันเย็นอ่ะไปกันใหญ่เลยดิ
ปลาปลาเละๆหน่อย ปลาเละๆหน่อยที่มีผสมมะเขือเทศ
อาหารแมว
กินคู่กับ
หืมคาวมาก
ให้กลิ่นข้าวสะใจ เหมือนเอาอะไรวะ เหมือนเอาปลาทูอ่ะที่หลายวันแล้วอ่ะมันบี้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  แล้วมะเขือเทศอ่ะมาบี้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 รวมกันราดน้ำร้อนแล้วไปแช่ตู้เย็น
ได้น้ำร้อนที่ไม่ร้อนด้วย
ใช่ไงก็ราดน้ำร้อนแล้วไปแช่ตู้เย็นให้มันแข็งไง ออกมามันก็เลยจืดๆจุยยุยยุย
นี่แล้วนี่ต้องใส่น้ำนี้ด้วย
นี่หม้อเดือดแล้วเนี่ยหม้อเดือดแล้วเนี่ย
ใส่น้ำที่ไหน
ใส่น้ำนี้แล้วก็อันนี้ด้วยทั้งสองอัน
หุงข้าวแล้วหุงข้าวแล้วหุงข้าวแล้ว ใส่รวมกันได้เลยเหรอ
ใช่
ใส่รวมรวมรวมเลย
อะไรก็อันนี้ใส่น้ำ
อุ๊ยน้ำมาแล้วน้ำมาแล้วรอแล้วรอแล้ว
ใส่น้ำ
ใส่น้ำไม่อันด้วยเหรอ
ใส่น้ำอันนี้ด้วย
ใช่เหรอวะ
ใช่มันต้องหุงข้าวเป็นเม็ดอยู่
รีบไปปะเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ร้อนแล้วอะ
โอ้ย
<laughs>
ถูกถูกแล้ว
มาไปมามาหุงข้าวหุงข้าว ปลา
กินเลยนะ ในในวันนี้เรากินอะไร
ฮะ ปลาช่วง
อร่อยอ่ะหมู
เขาบอกเป็นปลากับคีนัว แต่ ปลาช่วง เหมือนมันบด อ้าวมีพลาสติกด้วย แต่เป็นไส้กรอกชีสนะคะ
เออสุดยัง
เย็นเย็นร้อนร้อนปนๆกัน เออระวังมือ อุ้ย
ไก่ไก่มายังครับ
นี่เนื้อปะ
ไก่
ยืมเองข้างล่างไว้พรุ่งนี้ได้ไหม เอาไปใช้กระดาษหน่อย น่าจะเป็นประโยชน์
อ้าว
มันอร่อยนะแต่มันแบบจืดอ่ะ
เอาตายแล้วถ้าแบบตอนแรกหนูไม่ชอบกินนะ
มันไม่เข้มข้นอ่ะ
ซุปเห็ดโอ
อ๋อ้
อะไรอ่ะ
สุดแค่ รู้สึกดีเลยอ่ะ
ดูดีสุดตั้งแต่มาที่เนี่ย
อ๋อ
โอ้ โบ๊ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นซุปไง
ดี ดีที่สุดในมื้ออาหาร ดีที่สุด
กินต้องคอสั่น
อุ๊ยอุ๊ยข้าวดูดีมาก ข้าวสวยที่ถูกต้อง อันนี้ไก่นะคะ
ส่วนสองคนนี้เขาไม่ได้ไปกินเลยกินว่ากล้า
ไปแล้วเว้ย
อ่ะพูดแล้วนะ
อร่อยมาก
มึงพูดแล้วนะ
อันนี้ก็อร่อยมาก เป็นไก่ผัดเห็ดอย่างเงี้ย อร่อย
แต่ชอบตรงที่เวลามันห่างกับบ้านเราแค่ชั่วโมง
เหมือนไก่ผัดหน่อไม้อะบ้านเราอะ มา is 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 นะคะ ไข่ปลาคาเวียร์
ไม่ใช่
อ้าว
ไข่ตัวเหี้ยอะไรทุกอย่างแต่ไม่ใช่คาเวียร์แน่
อ้าวอร่อยเนี่ย
อืมอร่อย
ๆเอากินได้แต่ต้อง
สีดำต้องคาเวียร์อยู่แล้ว
มันไม่ใช่อ่ะ
สีส้มก็ แซลมอน
ยังอีก
ไข่มังกรอะโวคาโด
กินคาเวียร์มาเยอะมาก จะถูกจะแพงคือกินมาหมดละ ความรู้สึกเดิมเลยนะ เค็ม เหมือนกินสาคูโรยเกลือ เค็มหรือลิ้นไม่ถึงเมื่อไม่รู้นะ ว่าแบบ เขาไม่ถึงอะเราแบบกินแบบจกของแบบว่าลาบอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบอร่อยเรานัวหรือว่าเรากินไฟอินเดียมาแล้วอร่อยอะไรเงี้ย แต่พอเรากินของแพงๆแบบคาเวียร์อะไรอย่างเงี้ย เค็ม เข้าไม่ถึง
หรือว่าต้องกินตั้งแต่กินไฟอินเดีย
ก็ลิ้นก็เพี้ยนเลยไฟลวก
หรือเพี้ยน
ไฟลวกลิ้น แล้วก็เบียร์ที่ซื้อมานะคะนั่นซื้อมาเยอะมาก แต่ว่ายกให้เป็นขวดนี้ ถ้าเกิดใครมานะ แล้วเป็นคอเบียร์คือนั่นเป็นคอเบียร์รู้สึกว่าอันเนี้ยอร่อย คือหอมกลิ่นดอกไม้ แล้วก็ไม่บาดคอ แล้วแบบไม่ซ่าเกินอะไรเงี้ย แต่คือแบบด้วยอุณหภูมิตอนนี้ของเราอยู่มันมันค่อนข้างหนาวมาก ก็คือเบียร์ไม่ต้องแช่เย็นอะไรเลย คือตั้งอยู่เฉยๆในห้องก็คือเหมือนแบบแช่มาแล้วอะไรเงี้ย ถ้าใครอยากกินเป็นวุ้นๆก็ไปตั้งไว้หน้าห้องก็จบ อันนี้มันบาดคออ่ะไม่ชอบอ่ะ แบบใครชอบเบียร์แรงๆอ่ะ แบบบาดๆเลยให้รู้ว่ากินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยซ่าๆบาดๆอ่ะ สีแดงจำไว้ อันนี้ซื้อโดยหลักการคือดูจากฉลากหน้าตาขวดอะไรเงี้ย ซุปปลาโอมุน
คืออะไร
ไม่รู้เขาพูดว่าว่าต้องกิน
เป็นซุปที่แบบว่าถ้ามาที่เนี่ย
ก็เลย
ต้องกินเพราะว่ามันจะอร่อยมากอ่ะลองสิ
ไม่ทำมาเองหากินจากไหนอะ
ก็ต้องเป็นคนท้องถิ่นต้มให้พี่
ฟัง
แล้วนั่นไม่ใช้ช้อนเลยเหรอ
อ้าว
มีเขาที่ช้อน
ขอช้อนหน่อยนะคะ
กูจิ้มให้นิด
โอ้ยเขามีปลา มีมาอุ้ยมีเส้น หรือชีส
อ่ะพี่อ้อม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 
ชีส
เส้นบางๆ ระหว่างเส้นหรือชีส เดี๋ยวชิมให้ดู พี่พี่เอิร์กว่ามันเป็นเส้นหรือชีส
เหมือนต้มยำปลาแบบจืด
เส้นค่ะ ก็บอกแล้วเหมือนอ่อมเอิ่ม
อุ้ย ชีสปะแนนกิน
ชีสอะไร
เส้น
เหรอ
เส้น
สรุปไม่ใช่นะพยาธิ
พูดรสชาติได้ยัง
คืออร่อย <laughs> คือมันหยุดกินไม่ได้อ่ะ มันอร่อยอ่ะ
ไหนเอาปาล์มดูดิชิมปลาดิ
อ่ากินไปแล้วทีนึง
เหมือนต้มยำปลาจืด
รัดถือไปรัดถือไปนะ
ไอซุปนี้อร่อยไหมครับ
อร่อย
เฮ้ย feeling ไทยๆอยู่นะ
อร่อยนะปลาทูค่ะ
ๆอืม ไม่คาวนะไม่เหมือนอันที่
เฮ้ยมึงกินแบบไม่นี่เลยเหรองับงับเลยเหรอไม่
อ้าวมันไม่ร้อนแล้วเนี่ยขึ้นมาขึ้นมา
ไม่กลางเกิ้งอะไรไม่ต้องไอ้นี่เลยเหรอ
ขึ้นมาอากาศนี้เย็นแล้วนะ ไม่ต้องเป่า
คือหวังกับมันมาเยอะมากเลย
อาหารมื้อนี้ก็คือต้มไก่นะคะ คือที่รัสเซียเขาจะกินซุปเนาะเป็นมื้อทุกมื้อ อุ้ยมีเส้นด้วยมีเส้นด้วย
สปาเกตตี
Uh, noodles.
Noodle อ๋อโอเค
Noodle
Baikal soup.
ใบคานซุป
ใบกาซุปอ๋อใบฮานซุป
Baikal, Baikal, Lake Baikal.
ใบคอ
ใบข้าวซุปมา ชิมกัน อ้าว
ยังไม่ทัน thank you เลย you welcome แล้ว
ครีมซอส มันเป็นครีมซอสราดราดข้าว อร่อยนะ แบบเหมือนอะไรปะเอาซุปเห็ดอะ มาราด แล้วก็ ไก่ ไก่แบบไก่อบ ไก่ย่างอบ เหมือนข้าวเหนียวไก่ย่าง ราดครีมซอส ไอ้เนี่ย ซอสเห็ดทัฟเฟิลอะ แบบนั้นอะ
เลยเหรอ
หน้าตาดูไม่ได้ แต่จริงแล้วอร่อยค่ะ เมื่อวันนี้ สลัดเต้าหู้นี่เต้าหู้ปะ ชีส ชีส อ้าว อร่อย
กูไม่เห็นมึงกินอะไรแล้วไม่อร่อยเลยอะ แต่มื้อสุดท้ายของที่เนี่ย
คือเป็นคนกินง่ายอยู่ง่าย เลี้ยงง่าย กินอะไรก็ได้
เออ ดีว่ะเห็นพกอะไรมาเต็มไปหมด
อยาก present อะ ปลาเนี้ยอร่อย เนี่ย
อร่อยคนเดียวหรือว่าอร่อยทุกคน
คือจริงๆแล้วอะตามหลักแล้วมันควรจะเอาไปอบไปเวฟหรือไปรวนให้มันแบบเกรียมกว่านี้ แต่ว่าเราทำไม่ได้ เยอะ
อืม เหม็น
คือมันเค็มมากเว้ยแล้วมันก็เหม็นคาวมากอะแต่มันอร่อย
มันต้องทอดอ่ะ
เออไม่ค่อยเกรียมๆเนาะ
อันนี้คืออะไร
เดี๋ยวเหลืออีกจานหนึ่งคือข้าวผัด
เข้าใจว่าอะไร
คือตอนแรกเข้าใจว่าเป็นผัดผักพอได้รูปมันเหมือนผัดผักรวมมิตร
ผักเย็นมากเลยอ่ะ
<laughs> อุ๊ยแต่อร่อยอะ
คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้อะนะ ผัดผักรวม ไม่มันเหมือน เอ้ยอร่อย
มั้ง
แต่มันมีเนื้อสัตว์บ้านเนี่ย
เต้าหู้ อร่อย
เหมือนคลุกกับซีอิ๊วดำ
เออแบบน้ำมันหอยหน่อยๆเนาะ อันนี้หม่าล่าเหรอ
อืม เป็นปลาหมึก
อันนี้เหมือนจะอร่อย อ่า อันอันนี้ถูกต้องหรือว่าของทอดจะอร่อยทุกที่ก็ไม่รู้นะ อันนี้เป็นเอ่อเกี๊ยวซ่ากุ้ง
ก็สรรหาสั่งเนาะ
ผักกับข้างใน
ก็เหมือน อันนี้เกี๊ยวซ่าอร่อยแป้งหนาไปหน่อยนึงแต่ได้อยู่ ไปที่ไหนนะถ้าเจอร้านอาหารจีนให้สั่งหยางโจว หยางโจวมันเป็นข้าวผัดรวมอยู่ทุกประเทศมีหมดจริง
ไม่มีใครเถียงอะไรมึงเลย
ๆไม่เปิดรูปดิ
มาเปิดดูเขาดู
อันนี้ คือหมู หึงหึงมากกรอบ อุ้ยอันนี้อร่อยมาก
แต่ตอนนี้กูเศร้าเลยรู้ปะ
อืมอืม
แป๊บนึงแป๊บนึงขอดูนะ
นี่
เออ
อืม
อร่อยปะ อร่อย
อร่อยสุดเลย
อันนี้อร่อยมาก
อันเนี้ย สีมันเศร้าเศร้า หรืออย่ามองคนที่หน้าตา
แต่แนนบอกว่าต้องสั่งนะ
อร่อยมันต้องสั่งหยางโจว อย่ามองคนที่หน้าตา
อร่อยเหรอ
ไม่เชื่อ
ถูก จืดๆเลย คือเห็นจานเนี้ย งงที่สุดเลยอะ อาหารรัสเซียนะคะ ก็คือว่าเป็นแครอทแล้วก็ราดน้ำ ยำ อ๋อเป็นยำแครอทด้วยแล้วก็ราดน้ำเหมือน feel เทริยากิ
คือลุ้นที่จะเปิดอ่ะไม่กล้าที่จะสั่ง
อืม ยำจริงด้วย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ปึ้งเป๊ะ
<laughs> กินไปกินมาเหมือนส้มตำเลยนะ
อืม
อืมหน้าตาดูแปลกๆแต่ว่า กินไปกินมาเป็นส้มตำ ส่วนสูง
หนึ่งต่อหนึ่ง
นี่ เส้น ไก่
หนึ่งต่อหนึ่ง
แต่เจ้านี้เหมือนทำอร่อยนะ
อืม
เราต้องแอดลงไปปะ
ข้าวนี้อร่อยจริง
อืมเจ้านี้ทำอร่อย ทำเข้มข้นนะเจ้านี้
อืม
จานหลัก ไก่ มาชิมกันเป็นยังไงแต่นี้ถือว่าได้เนื้อสัตว์ใหญ่นะคะ
ก็ไหนมา
ใหญ่ที่สุดตั้งแต่มา มาชิม ไก่ เฮ้ยแต่ข้าวเขาไม่เหมือน ร้านอื่นเลยอะ
ข้าวเม็ดยาวมาก
เออข้าว จานยาวเอ้ยไม่จานยาวข้าวเม็ดยาว
เม็ดยาว
เหมือนข้าวแบบ มาเลย์ อืม
มาไป
อืม ถือว่าแม่ครัวร้านนี้อร่อย เป็นครั้งแรกที่มีของหวานเป็นไอศกรีม
แต่มาถึงไทยมัน
อืม
ตาม
เออเพราะว่าเม็ดเบอร์รี่ของนางเปรี้ยวแบบสะใจมาก คือว่าอร่อย
อันนี้น่าจะเป็นพันธุ์ขาวแต่มันตัวตัวใหญ่อย่างนี้แหละแต่ว่าไม่ได้ผอมแบบ
อืม เม็ดเบอร์รี่เหมือนลูกโดดแบบคืออย่างนี้เลย อร่อย
เขาไม่กิน